สวัสดีครับ โจฮักนะสารคาม มาพบกับโจวันนี้เราก็จะพาท่านผู้ชมนะครับ มาที่เล้าข้าวคาเฟ่นะท่านผู้ชมที่อยู่บ้านทุ่ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เราจะเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้าง แต่ขอให้ท่านผู้ชมได้ทราบว่าสถานที่ผมพูดถึงนี้ก็คือเป็นของนายรักต้นไม้ ติดตามชมเลยครับ
อ้าว
สวัสดีครับ ผมโจฮักนะสารคาม
สวัสดีครับนายรักต้นไม้ครับ
สวัสดีครับน้องนายสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่โจครับ
วันนี้นะท่านผู้ชมโจก็ได้มีโอกาสมาเยี่ยมเล้าข้าวคาเฟ่นะครับเล้าข้าวคาเฟ่เนี่ยเป็นของนายรักต้นไม้นะครับ แล้วก็มีอะไรดีๆมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกาแฟลดความดันเบาหวานนะครับจากสเตเวียหรือแม้แต่
ครับพี่โจ ครับ
หินฟ้าแลบ
ครับก็เบาหวานความดัน
นะครับ
ครับท่านผู้ชม
แล้วก็ไขมันนะครับ ไขมันไตรกลีเซอไรด์นะครับ ไขมันเลว
ครับ
จริงๆแล้วเล้าข้าวของคุณนายนะครับ เป็นเล้าข้าวคาเฟ่ที่เกี่ยวกับทางด้านสมุนไพรด้วย และก็ทางด้านสุขภาพ
ครับพี่โจโดยปกติแล้วคาเฟ่ทั่วๆไปก็จะเป็นคาเฟ่ที่มีชา
นะครับ
มีกาแฟครับท่านผู้ชมแล้วก็เป็นเครื่องดื่มที่ทำให้ พฤติกรรมของคนไทยนะครับท่านผู้ชมที่การบริโภคกาแฟนะครับครับพี่โจ
ครับผม
ก็จะทำให้ ซึ่งกาแฟจริงๆมีประโยชน์ครับท่านผู้ชม ทำให้ ไม่เป็นโรคหลงลืมนั่นเองครับท่าน
อ่าฮะ
ครับพี่โจแล้วก็ท่านผู้ชมครับก็ทำให้ไม่เป็นโรคหลงลืมแล้วก็ไม่ให้เป็นพวก
โรคภัยต่างๆ
ความดันครับโรคภัยต่างๆด้วย
โรคภัยต่างๆ แต่วันนี้ผมมีความพิเศษนะ คือตัวพี่เองมีความพิเศษว่า
ครับก็เนี่ยแหละครับพี่
พี่จะเอาสมุนไพรมาลง
ครับ
นะครับ เป็นแห่งแรกของภาคอีสานเลยท่านผู้ชมก็คือตำบลบ้านทุ่มอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับ แล้วก็ คุณนายก็ลงไอ้นั่นได้นะครับลงที่นี่ได้ก็คือว่าหมายถึงว่า ช่วยบอกเส้นสัญจรหน่อยครับว่าเป็นยังไงมั่ง
ครับก็ถ้ามาจาก
ไปมาสะดวก
ในเมืองครับท่านผู้ชมที่มุ่งหน้ามาสนามบิน ครับมาทางสนามบินครับก็เลยมาอีกนะครับที่จะไปชุมแพเนาะ ปักหมุดที่บ้านทุ่มเลยครับที่เล้าข้าวคาเฟ่บ้านทุ่ม ก็จะเจอเนี่ยแหละครับเล้าข้าวคาเฟ่ที่ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับผมกับพี่โจเองมีโปรเจกต์ร่วมกันครับท่านผู้ชมว่า
ครับ
พี่โจฮักนะสารคาม เห็นความสำคัญของนายรักต้นไม้ครับท่านผู้ชมที่นายรักต้นไม้มีข้อดีเกี่ยวกับ การทำ ไม้ ดอกไม้ประดับหรือว่าไม้ เศรษฐกิจชนิดต่างๆครับท่านผู้ชมไม้มงคลนะครับแล้วก็ พี่โจ ก็มีร้านต้นไม้นะครับร้านสมุนไพรอยู่ที่อำเภอบรบือนะครับบ้านโนนสะอาดจังหวัดมหาสารคามครับท่านผู้ชมแล้วก็ จำหน่ายจ่ายแจกให้กับท่านผู้ชมทั่วประเทศเลยแต่วันนี้ครับพี่โจได้ขยายมาถึงที่เล้าข้าวคาเฟ่ด้วยครับท่านผู้ชม ก็เป็นการดีสำหรับคนในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงครับท่านผู้ชมนี้ก็
เอาผมก็จะยกตัวอย่างนะว่า เล้าข้าวคาเฟ่นะครับก็จะประกอบไปด้วยไม่ว่าจะเป็น พืชสมุนไพร และนะครับไม้ดอกไม้ประดับไม้มงคลท่านผู้ชมแล้วก็ไม้พืชเศรษฐกิจที่สอบถามทางคุณนายนะครับเล้าข้าวคาเฟ่ได้เลย อย่างเช่นนะครับเราจะยกตัวอย่างก็คือนะครับเนียมหอมนะครับแล้วก็ลิ้นมังกรท่านผู้ชมก็มาดูที่บริเวณร้านได้เลยนะครับมีแต่ไม้ประดับก็มีนะครับคุณนายวันนี้เราท่ามกลางสายฝนนะท่านผู้ชมเป็นอะไรที่แบบ
ใช่ครับพี่โจ ต้องครับ เนียมหอม ผมคิดว่าน่าจะมูฟกันได้แล้วครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราไป
เดี๋ยวเรา
คุยกันข้างบนดีกว่า
เราคุยกันข้างบนดีกว่าครับ
ครับ
ติดตามไปชมเลยครับว่าข้างบนเขามีอะไรบ้างนะครับ ท่านผู้ชมเราก็ได้มุมนี้นะครับในการที่เราจะมาพูดเกี่ยวกับเล้าข้าวคาเฟ่
ครับ
นะครับมุมสมุนไพรท่านผู้ชมเพราะว่าถ้าหากท่านใดนะครับบริเวณที่อยู่ใกล้เคียงนะครับไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไม่ว่าจะเป็นอำเภอนะครับที่อยู่ใกล้อำเภอเมืองขอนแก่นนะคุณนายเนาะ
ครับ
แล้วก็มาที่นี่ได้เลย
มาที่นี่ครับมาพบปะนายรักต้นไม้นะครับแล้วก็
นะครับ
ต้นไม้ส่วนหนึ่งที่พี่โจฮันสารคาม
ให้มา
ให้เกียรติมาอยู่ในเล้าข้าวคาเฟ่ของเราแห่งนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นเนียมหอมนะครับที่ กำลังฮอตฮิตอยู่ในณขณะนี้เนาะที่พี่โจ
ครับผม
เขาแก้อะไรได้บ้างครับพี่โจต้น
อันนี้ก็คือนะครับเป็นสมุนไพรถ้าเรามาทำเป็นชาชงดื่มนี่ก็แก้หืดหอบนะครับแล้วก็ภูมิแพ้แพ้อากาศ
ครับ แล้วก็ทำให้บ้านของท่านผู้ชมยังมีกลิ่นหอม
กลิ่นหอมถ้าไว้เอาใบนะครับใบสดๆเนี่ยไว้ในตู้เสื้อผ้านะท่านผู้ชมอ่ะผมก็จะให้ท่านดูนะ ไว้ในตู้เสื้อผ้านะครับเอาทิ้งไว้ประมาณสัก 3-5 ใบก็ได้นะครับ3ใบ2ใบก็ได้แล้วแต่นะครับตู้ใบเล็กใบใหญ่นะครับ
อืม ครับ
กลิ่นเสื้อผ้าของท่านนะครับไม่ต้องใช้พวกน้ำยาหอมอะไรเลย
อ๋อ
มันก็จะตลบอบอวนนะครับเป็นกลิ่นลอดช่องเหมือนกับใบเตยอ่อนๆนะครับ
อืม
เสื้อผ้าที่มีกลิ่นหอม
ครับ
อ่ะนะนายรักต้นไม้
ครับก็ <coughs> นอกจากต้นไม้สมุนไพรที่พี่โจให้มาไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดัน
ไขมัน
ไขมันในเลือด
เส้นเลือดตีบตันท่านผู้ชมแล้วก็ไขมันในหลอดเลือดที่มากมายนะครับไขมันไตรกลีเซอไรด์ไขมันเลวนะครับเราจะใช้สมุนไพร
ครับ
หินฟ้าแลบ
แล้วก็พวกแมลงสัตว์กัดต่อยทั้งหลายครับท่านผู้ชม
แมลงสัตว์กัดต่อยไม่ว่าจะเป็นนะครับลิ้นมังกรไม่ว่าจะเป็นช้างงาเขียวนะครับ ช้างงาเขียวนี่ก็คือว่าคุณนายมีใช่ไหม
มีครับมี
ที่กลมๆสมุนไพรช้างงาเขียวเนี่ยเป็นสมุนไพรที่ในการบำบัดเกี่ยวกับ
ครับแล้วก็
วัยรุ่นก็คือสิวฝ้ากระ นะครับสิวฝ้ากระส่วนในคลิปก็อธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าในคลิปของโจฮังนัสสารคามเนี่ยมีหมดแล้วนะครับทางด้านสรรพคุณ
ครับ ครับก็คาเฟ่ของเราแห่งนี้ครับท่านผู้ชมนอกจากจะเป็นคาเฟ่ ให้ ท่านผู้ชมได้อร่อยกับเครื่องดื่มชากาแฟแล้วนะครับก็ยังมีเมนูเพื่อสุขภาพแล้วก็สมุนไพรให้กับท่านผู้ชมที่จะติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยนะครับและเป็นแหล่ง
ครับผม
เรียนรู้นะครับให้กับท่านผู้ชมได้ด้วยครับท่านผู้ชม
เป็นแหล่ง ก็คือมาแวะมาหาได้นะครับว่า ส่วน นายรักต้นไม้เนี่ยเขาก็จะให้ความรู้เกี่ยวกับไม่ว่าจะเป็นไม้สมุนไพรนะครับไม้สมุนไพรไม่ว่าจะเป็นแก้เบาหวานความดันโรคฮิตของเรานะครับเส้นเลือดไขมันอุดตันหลอดเลือดตีบตัน นะครับเป็นกันมากนะครับเข้าห้องน้ำแล้วก็ล้มตึ้งมีมากมายนะครับหรือแม้แต่นะครับกำลัง สนามกอล์ฟ
ครับพี่โจครับ
นะครับ กำลังตีรอบออก เนี่ยตีกอล์ฟเนี่ย
นี้ก็
ก็ล้มก็เป็นอย่างนั้นก็มีนะครับในข่าวมากมายก็คือนะครับไม่ว่าจะท่านจะมีเงินเป็นร้อยล้านพันล้านหรือแสนล้านหรือล้านล้านก็แล้วแต่ท่านผู้ชมสุขภาพเป็นเรื่องที่สำคัญและก็ไม่ใช่เรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่อยู่ใกล้ตัว
ครับ ครับท่านผู้ชมนอกจาก
นะครับ
จะมีสมุนไพรหลากหลายชนิดแล้วนะครับก็มี ต้นไม้เศรษฐกิจที่ท่านผู้ชมปลูกแล้ว
วันนี้มีอะไรเด่น
ทำให้
วันนี้มีอะไรเด่นเสนอท่านผู้ชม
ที่อยู่ข้างหลังผมนี้ก็เด่นเหมือนกันครับท่านผู้ชมที่เป็นฉากหลังอยู่นี่ก็
อันนี้ก็คือ
คือต้น
ไม้ดอกไม้ประดับเศรษฐกิจนะ
ใช่ต้นนี้ก็คือเรียกว่า
ชื่อว่า
ชื่อเต็มๆของเขาชื่อว่าเหลืองชัชวาลครับท่านผู้ชมหรือว่าชื่ออีกอย่างหนึ่งก็คือ เล็บเหยี่ยวครับทำไมถึงว่าเป็นเล็บเหยี่ยวครับท่านผู้ชมก็เพราะว่ามือของเขานะครับจะเป็นคล้ายกันกับเหยี่ยวครับแล้วก็เกาะ สัตว์เลื้อยคลานที่จะเลื้อยขึ้นไปบนบ้านของท่านผู้ชมได้ด้วยนะครับก็อันนี้ก็ ป้องกันไปในตัวนะครับเป็นไม้เลื้อยที่ สัตว์เลื้อยคลานหรือว่างูกลัวนั่นเองครับท่านผู้ชมให้ดอกสีเหลืองสวยงามนะครับในช่วงเดือน
มีนาเมษา
มีนาคมและมีนาเมษานะครับท่านผู้ชมก่อนหน้านั้นนายรักต้นไม้เคย
ออกคลิปไปแล้ว
ได้ข้อ ออกคลิปไปแล้วแล้วก็ได้ข้อมูลมาแบบ ผิดๆนะครับแล้วก็ขอแก้ข่าวด้วยครับท่านผู้ชม มีคนบอกนายรักต้นไม้มาบอกว่าออกดอกช่วงฤดูหนาวนะครับ
อ๋อ
แต่ที่จริงแล้วไม่ใช่ครับก็ออกดอกในช่วง
ก็คือ ปลายฤดูหนาว
ใช่ครับต้นฤดูร้อนนั่นเอง
ปลายฤดูหนาว ต้นฤดูร้อนปลายฤดูหนาวนะท่านผู้ชม
ครับ <coughs> ก็ จะมีดอกสีเหลืองเต็มไปหมดเลยครับพี่โจอันนี้ก็เป็นไม้เศรษฐกิจที่
ครับ ทำเงิน
ทำเงินให้กับ
นะครับทำเงิน ร้านต้นไม้ทั่วไปที่ทำตรงนี้นะครับและก็พี่ก็จะขอบอกอยู่อย่างหนึ่งนะครับโจฮักนะสารคามนะท่านผู้ชมแล้วก็ถ้ามันออกดอกเมื่อไหร่พี่จะมาทำคลิปเมื่อนั้น
เกษตรกร ครับ อ๋อได้เลยครับพี่โจ
นะครับอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็จะพร้อมด้วยสมุนไพรที่จะเอามา นี่มีพื้นที่ให้พี่ไหมเนี่ยอยู่วางอยู่หน้าร้าน
มีครับพี่โจมีครับ
คนสัญจรว่ายังไงครับเรามีพื้นที่ไหมอยู่ตรงเนี้ย
มีเยอะแยะเลยครับพี่โจ
มีนะ
แน่นอนแน่นอนแน่นอน
ครับ ครับ
มีแน่นอน
ครับ
สมุนไพรที่โจจะต้องขอฝากก็คือนะครับที่นะครับ เล้าข้าวคาเฟ่ตำบลบ้านทุ่มนะครับอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะท่านผู้ชมเป็น ช่องของนะครับนายรักต้นไม้แต่ว่าโจฮักนะสารคามก็ได้มาร่วมกันนะครับแล้วก็ให้มันแผ่ขยายนะครับเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องนะครับคนที่เป็นเบาหวานความดันเนี่ยได้เข้าถึงเพราะว่าบางคนเนี่ย
ครับใช่ครับ ทุกคนได้เข้าถึง ครับเข้าถึงสมุนไพร
มาจากร้อยเอ็ดมาจากอุบล
อืม
ไปหาโจกาฬสินธุ์มาหาโจแต่จริงๆแหละอยู่ใกล้ๆเนี่ยแทนที่เขาจะมาตรงนี้
ครับเมืองเลยนะครับเมืองเลย ชัยภูมิเพชรบูรณ์นะครับก็มาที่นี่ได้เลยครับ
ครับ ที่ เล้าข้าวคาเฟ่นะครับ
ครับอุดรธานีหนองคายเนาะ
ไม่ต้องกินยาเป็นหอบตลอดชีวิต
โอ้โหท่านผู้ชม
เบาหวานความดัน
ถูกต้องเลยครับพี่สมจร
หายได้ที่เล้าข้าวคาเฟ่
คาเฟ่ครับมาดื่มกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับมาดื่มชาเพื่อสุขภาพที่เราข้าวคาเฟ่
คาเฟ่ หญ้าหวานเมื่อกี้ชาหญ้าหวานสเตเวียนะท่านผู้ชมอันนี้ก็คือว่า
ครับ นี่ยังหวานติดปากอยู่เลย
คือมันจะมีความหวานที่ติดปากมันจะไม่เหมือนกับน้ำตาลนะครับน้ำตาลเนี่ยพอมันแตะลิ้นแตะอะไรเราแล้วสักพักหนึ่งมันก็จะหายแล้ว
ครับพี่โจ
แต่นี้ก็คือสเตเวียท่านผู้ชมมันคือความหวานจากธรรมชาตินะครับ
ครับผม
สเตเวียที่บ้านโจก็มีนะ แล้วก็
ครับพี่ผมก็เนี่ยแหละครับก็ได้จาก
จะเอามาให้คุณนายนะครับที่ร้านเล้าข้าว
ครับ เอาต้นสดๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยครับท่านผู้ชมแล้วก็เอา
อ่าฮะ
ชนิดแห้งแล้วเนี่ยมาทำเป็นชาเป็นกาแฟให้กับท่านผู้ชมได้ ดื่มกันได้ด้วย
นายรักต้นไม้ครับสมุนไพรหินฟ้าแลบเนี่ยเป็นสมุนไพรที่มีรสจืด
ครับ
กินง่ายนะครับก็คือดื่มน้ำดื่มแต่ถ้าเราอยากได้ความหวานที่ช่วยลดน้ำตาลอีกแขนงหนึ่ง
ครับผม
ก็คือสเตเวียสามารถต้มด้วยกันได้
ครับ ครับ สามารถ
นะครับ
ผสมลงไปด้วยกันได้เลยครับท่านผู้ชมถ้าท่านผู้ชมชอบความหวานแต่ไม่อยากจะอ้วนนะครับไม่อยากจะมีโรคภัยก็ใช้สเตเวียหรือหญ้าหวานได้
สเตเวียหรือหญ้าหวานนะครับกับหินฟ้าแลบก็สามารถที่จะต้มรวมกันได้เพราะว่าหญ้าหวานเนี่ยแก้เบาหวานขึ้นตา นะครับแก้เบาหวานขึ้นตาและก็
อืม สุดยอดเลยครับ
ช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดสำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานนะครับความดันก็แก้ได้แต่ว่าที่ดีที่สุดก็คือนะครับถ้าคนที่อยากแบบดื่มเพียวๆก็คือ หินฟ้าแลบหรือบาตูนิต้านะครับ
ครับถูกต้องเลยครับ
เบาหวานความดันนี่ก็คือชะงัดนักแหล่เลยครับ
ครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ2ช่องของเราด้วยครับท่านผู้ชมก็ช่อง
โจฮักนะสารคามนะครับ
และนายรักต้นไม้ครับท่านผู้ชมเหลืออีกช่องหนึ่งช่องคนสัญจรครับ
ส่วน ช่องคนสัญจร Channel นะท่านผู้ชมก็คือหลบอยู่ตรงข้างหลังกล้องนะครับวันนี้ <laughs> คือความหล่อไม่เท่ากับเราสองคนท่านผู้ชมก็คือไปอยู่ด้านหลังนะครับเอาละ
ครับ
นะครับเราก็จากกัน
คราวหน้าเรามีอะไรมาฝากท่านผู้ชม
คราวหน้าก็คือจะเป็นเราจะเอาสมุนไพรหลายๆชนิดเลยนะครับ
ครับ
รวมๆ100 ชนิดเลยมาวางไว้ที่
ไว้ที่นี่เนาะ
เล้าข้าวคาเฟ่ สิบอกไห่เลยแหละครับ
ครับท่านผู้ชมก็ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ